ก็มาถึงชาวลัคนาราศีเมษมีใครเมษบ้าง เฮ้ยมีใครเมษบ้างคะ มีใครเมษบ้าง นะอืม ลัคนาราศีเมษนะฮะมีใครเมษบ้างคุณแจ้วชัยโชคบอกว่ารอสิงห์ค่ะสิงห์อะไรคะสิงห์บุรีเปล่า โอ้ย อะไรเนี่ยวันเพ็ญร่ำรวยเงินทองมั่งมีโชคลาภพฤษภาค่ะคือคืออะไรพฤษภาเขาดูวันลัคนาราศีพฤษภก็พฤษภดิ พฤษภาค่ะปะโธเอ้ยลัคนาราศีนะคะคุณวันเพ็ญขา เอ้าอืม ลัคนาราศีเมษนะครับในช่วงที่ดาวพุธจะขยับย้ายในวันที่สาม มิถุนายนตรงนี้ส่งผลอย่างไรกับชะตาชีวิตของคุณ นะส่งผลอย่างไรกับลัค ชะตาชีวิตของคุณ ชื่ออะไรเนี่ยสำเภาอัมพันทองเมธจ้ากูว่าฟังผิดลักษณะฟังผิดแน่ๆเลยเนี่ยไอ้แบบหนึ่งเงี้ยดูทรงแล้วเนี่ยอืม ไม่เป็นไรหรอกฟังผิดก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะเพราะบอกไปหมดแล้วว่าจากลัคนาราศี นะครับ ปิ่นขอออกจากไลฟ์แป๊บหนึ่งนะคะไปชงกาแฟก่อนค่ะเดี๋ยวเข้ามาดูค่ะอ๋อไม่อนุญาตหรอกฮะ ถ้าขอผมก็ไม่อนุญาตก็ไม่อนุญาตไง นะคนอยากกินกาแฟคุณปิ่นก็ต้องรอไปก่อนเพราะคุณปิ่นติดดูไลฟ์สดให้เข้าใจบ้างอ่ะคุณปิ่นบอกไปอย่างเงี้ย นะฮะก็คุณปิ่นขออนุญาตก็ผมไม่อนุญาตไงอืม นะ เออนะฮะผมแซวเล่นนะคะไปไปไป หาลูกค้าก่อนนะ นะฮะอ่านะฮะ ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีเมษดาวพุธย้ายไปโยกหน้าลัคนาราศีเมษนะครับ นะแล้วพุธก็จะไปโยกกับศุกร์ที่ย้ายมาก่อนจะย้ายก่อนหน้านี้แล้วเป็นคู่ธาตุน้ำเอาละชาวลัคนาราศี เมษชะตาชีวิตจะเป็นอย่างไรตั้งใจฟังให้ดี นะชาวลัคนาราศี เมษนะครับ ลัคนาราศีเมษคุณมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนนะให้ทราบตรงนี้ไว้ก่อนหลายคนทราบแล้วล่ะ นะครับมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน ลัคนาราศีเมษ ดาวพุธที่จะขยับย้ายนั้น ย้ายไปอยู่ในเรือนเขาเรียกเรือนอะไรเรือนสหัชชะ นะครับหมายถึงการเดินทางสังคมแวดล้อมต่างๆนะครับหมายถึงสหัชชะนะฮะเรือนสหัชชะนะ นะครับแล้วก็ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องติดต่อสื่อสารกับผู้คนอย่างมากมาย นะติดต่อสื่อสารกับผู้คนอย่างมากมาย นะครับแต่จะไปเหนื่อยเพราะเรื่องของคนอื่น เออนะฮะจะไปเหนื่อยเพราะเรื่องของคนอื่น เป็นภาระ นะบางทีก็ไปหาเรื่องใส่ตัวเหมือนกันแหละชาวเมษอ่ะช่วงเนี้ยไอ้พุธย้ายเนี่ย ดูให้ดีก็แล้วกันแต่จะเป็นช่วงที่คุณจะต้องใช้ สื่อทางโซเชียลอย่างมากทีเดียว นะพุธไปอยู่ในตำแหน่งโยกไอ้โยกหน้าชาวเมษเนี่ย นะคะจะต้องใช้ สื่ออย่างมากทีเดียว ทางโซเชียลอย่างมากทีเดียวแต่ให้ระวังนะอาจจะมีเรื่องเสียสตุ้งสตังเพราะคนอื่น นะครับอาจจะต้องมีเรื่องเสียสตุ้งสตังเพราะคนอื่น <laughs> ผมขำอะไรรู้ไหมผมจะบอกอะไรให้เดี๋ยวผมขอบอกก่อน เอฟ ซี ท่านเนี่ยเขาชื่อคุณเกสร นะฮะเขาชื่อคุณเกสรนะฮะผมเสือกไปอ่านเมื่อวานนี้คุณ คาร์สันไอชิบหายออกเสียงอย่างนี้ด้วยนะคาร์สัน ถ้าเราเห็นนามสกุลเขาเป็นภาษาอังกฤษอ๋อเขาชื่อคุณเกสรไอฮาเราไปอ่านเป็นคาร์สัน นะฮะกะจะอ่านให้ดูแล้วแบบว่าทันสมัยหน่อยเขาบอกหนูชื่อเกสรค่ะ เป้า นะฮะเอาชาวลัคนาราศีเมษฟังให้ดีนะเมษนะต่อต่ออืม นะ ชาวลัคนาราศีเมษอ่ะ เนี่ยดวงคุณเนี่ยง่ายๆเลยก็คือว่า เออนะฮะ เรื่องงงเรื่องงานน่ะดีแต่แม่งจะเดือดร้อนเพราะคนอื่น และจะเป็นช่วงที่คุณใช้ การสื่อสารทางโซเชียลค่อนข้างจะมาก นะครับ ก็เพื่อนฝูงจะมากด้วย นะครับจะมีการติดต่อเพื่อนฝูงใหม่ๆมากด้วยแต่ก็ต้องพึงระวังเหมือนกัน อาจจะต้องมีเรื่องจุกจิกใช้จ่ายมากกว่าช่วงที่ผ่านมาก็ได้ นะครับแต่เอาเป็นว่าชาวลัคนาราศีเมษพุธโยกหน้าราหูโยกหลังเนี่ย สภาวะแวดล้อมของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปนั่นหมายความว่าจะมีการติดต่อกับผู้คนมากหน้าหลายตากว่าเดิม นะครับนี่คือ keyword เลยของชาวลัคนาราศี เมษ แต่ระวังเรื่องเงินเรื่องมิจฉาชีพด้วยนะ กลัวจะมีคนมา ทำให้เราเสียเงินเสียทองเสียสตุ้งสตางค์มาพึ่งพาอาศัยเราจนอึดอัดใจ บางอย่างเราก็อาจจะอยากช่วยเองแต่ทำไปทำมาแล้วแม่งกลายเป็นเรื่องที่ทำให้เราจุกจิกและอึดอัดใจ นะครับนะอืม นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีเมษ นะนะครับชาวลัคนาราศีเมษนะ ถามว่านะครับแล้วการที่ดาวพุธอยู่ตรงนี้เป็นเกษตราธิบดีแล้วเนี่ย ส่งผลดี อะไรอีกบ้างกับชาวลัคนาราศีเมษก็จะมีการที่ส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องของการเขาเรียกว่าในวงสังคมทางโซเชียลคุณจะกว้างขึ้น การติดต่อผู้คนจะกว้างขึ้นถ้าจะเอานับส่งผลดีตรงนี้นะ และถามว่าในทางอ้อมๆเนี่ยมันส่งผลยังไงกับเรื่องความรักไหมก็ส่งผลอยู่ แต่เป็นการส่งผลที่ทำให้รู้สึกอึนๆเซ็งๆกับเรื่องของความรักก็มีความเป็นไปได้ นะครับและนี่ก็คือคำพยากรณ์นะของชาวลัคนาราศีเมษกับดาวพุธที่จะขยับย้าย นะครับอีกไม่กี่วันตรงนี้ในวันที่สามมิถุนายนนะ นะครับก่อนที่จะไปลัคนาราศีต่อไปซินแสหมิงขอลุกไปทำธุระนิดนึงนะ นะนะนะ นะคะคุณนานานิลินบอกว่าไม่อยากวุ่นวายกับใครค่ะค่ะคุณนานิลินขาสวัสดีนะคะ หายเจ็บคอไวๆนะคะ นะฮะอ้าวเดี๋ยวผมขอไป ทำธุระหยิบของตรงนี้นิดนึงนะ จริงๆอาจจะลุกไปฉี่แหละแต่แกล้งบอกว่า ไปทำธุระอื่นเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนแซวไปชูไปฉี่อะไรเงี้ย นะฮะ อ๋อคุณอันอันบอกอินซูลินต่ำบอกว่าไม่อนุญาตอ่ะไม่อนุญาตกันยังไม่ไปก็ได้วะโอ้ยไปก่อนหน้าเดี๋ยวไม่ฉี่ราดโอ้ยคุณนั่นคุณนั่นนั่น เอ้ยจริงๆว่า นะเดี๋ยวมาแป๊บเดียวไปทำธุระเดี๋ยว อืม ดมดมกันไปก่อนนะ เดี๋ยวมาจริงๆเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปทำธุระแป๊บเดียว อืม มาแล้วครับ สวัสดีนะครับ อะไรเนี่ยคุณนันลินนันนิลินบอกอั้นไว้ค่ะโอ้ยคุณนันนิลินเอ้ย จริงๆเลยแนะนำแต่ละแต่ละเรื่องแต่ละอย่างนะ คุณเด็กเด็กหญิงแขวฆ่าหมีด้วยมือเปล่าแขวสวัสดีค่ะ เก่งนะเนี่ยฆ่าหมีด้วยมือเปล่า อืม นะฮะ จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ยฆ่าหมีด้วยมือเปล่า อืมนี่ตบยุงยังไม่ตบเลยผมเนี่ย อืมนี่เขาชื่อเด็กหญิงแขวฆ่าหมีด้วยมือเปล่า โอ้ย ซินแสหมิงนี่ตบยุงยังไม่ตบเลยนะจริงๆนะอืม กูใช้ไม้ช็อตอย่างเดียวเลยไม้ที่เป็นไม้แบตอ่ะอืม อย่างเงี้ยอืม <laughs> โอเคเอา ต่อต่อนะฮะถัดจากลัคนาราศีเมษก็มาถึงชาว ลัคนาราศีมีนลัคนาราศีมีน นะ เออลัคนาราศีมีนนะคะ สวัสดีนะคะลัคนาราศีมีนมาแล้วนะเอาใครเข้ามาใหม่อย่าลืมทักทายกันด้วยแบ่งปันไปด้วยนะคะ สวัสดีคุณณัฐวัฒน์นะฮะ นะครับนะฮะ คุณชยานิสาสวัสดีครับนะฮะ สวัสดีครับคุณ คุณอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกอีกโอ้โหชื่อภาษาอังกฤษด้วยอ่านไม่ออกนะฮะ คุณปื้มเหรอหรือคุณเปรมคุณเปรมใช่ไหม อ่ารอราศีกุมสุดใจค่ะนะฮะอืม นะ ชาวลัคนาราศีมีน นะครับดาวพุธที่ย้ายเข้าเกษตราธิบดีตรงนี้ ชาวลัคนาราศีมีนได้รับอานิสงส์ตรงๆเลย ซึ่งดีมากกับชาวลัคนาราศีมีน นะครับซึ่งดีมากกับชาวลัคนาราศีมีน ชาวลัคนาราศีมีนจะมีความสำเร็จจากงานที่ทำอยู่ นะครับหรือโปรเจกต์ใหม่ๆซึ่งน่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ส่งผลดีให้กับคุณในระยะยาวๆนะครับของชาวลัคนาราศีมีน นะ เพราะว่าประการที่หนึ่งคือพุธเนี่ยนอกจากย้ายเข้าเรือนพันธุดีแล้วในประการที่หนึ่ง ประการที่สองยังได้ปัญจมหาบุรุษโยคด้วย ประการที่สามย้ายไปอยู่กับดาวพฤหัสซึ่งเป็นปทุมเกณฑ์อยู่เขาเรียกพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยอ่าชื่อเปรมถูกต้องนะครับผมอ่านถูกนะ ทำให้ ชาวลัคนาราศีมีน นะครับมีจังหวะและโอกาสที่ดีนานับประการ นะครับก่อนหน้านี้มีนก็จุกจิกใจอยู่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเหมือนกัน นะครับแต่เอาเถอะ มันก็จะเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วถามว่ามีเรื่องที่ต้องระวังหรือไม่ก็มีครับ นะ มันส่งผลในทางอ้อมๆไอ้ส่วนของดาวพุธนะมันดีอยู่แล้วที่ไปร่วมกับพฤหัสนี่มันดีอยู่แล้วและพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณด้วยแต่ชาวลัคนาราศีมีน ให้พึงระวังสุขภาพร่างกาย ให้พึงระวังสุขภาพร่างกายนะครับมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายได้ง่าย นะครับมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายได้ง่ายแล้วก็ให้ระวังอีกเรื่องหนึ่งคือการถูกหยิบยืม นะครับหรือการขอความช่วยเหลือหรือการถูกหยิบยืมอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งไปเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองหรือการไหว้วานอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เราอึดอัดใจ นี่คือชาวลัคนาราศี มีน นะครับแต่ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้คุณจะเห็นว่า มันส่งผลดีมากกว่าผลเสียตั้งเยอะ นะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นมากเลยคือมีโอกาสจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง โดยเฉพาะถ้าใครที่ทำงานที่เป็นระบบของตำแหน่งการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่ๆนะครับดาวพุธจะย้ายในวันที่สามมิถุนายนตรงนี้ นะ นะครับดาวพุธจะย้ายในวันที่สามมิถุนายนตรงนี้ ย้ายเข้าเกษตราธิบดี นะครับเป็นการย้ายของดาวพุธที่อยู่ในตำแหน่งที่ดาวพุธมีกำลัง นะครับแต่ว่ามีนต้องระวังสุขภาพนิดนึงนะ นะครับนี่จริงๆอ่านจากดาวพุธแหละแต่ก็อดที่จะมองดาวดวงอื่นด้วยไม่ได้ก็เลยต้องหยิบยกมาบอกมาพยากรณ์กับชาวลัคนาราศีมีนให้ชาวลัคนาราศีมีนได้ฟังกันชัดๆนะครับ อย่ากันนั้นเลยชาวลัคนาราศีมีนนะครับชาวลัคนาราศีมีน นะ ใครที่นะครับปกติแล้วก็ไม่ได้เดินทางไปไหนมากช่วงที่ดาวพุธขยับย้ายตรงนี้ คงจะได้เดินทางไปโน่นมานี่ตลอด อยู่ไม่ติดที่ นะครับอยู่ไม่ติดที่ นะนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมีน และถามว่าส่งผลเกี่ยวกับเรื่องความรักไหมเอามันส่งผลโดยตรงอยู่แล้ว นะครับพุธเข้าเกษตราธิบดีจริงๆแล้วเนี่ยมันดี ถ้าอ่านกันแบบผิวเผินแต่ซินแสหมิงอ่านให้ลึกไปกว่านั้นอีกต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมีน คบใครในช่วงนี้นะครับดูให้ดีสักนิดหนึ่ง เหมือนกับมันมาจริงๆหลอกๆยังไงไม่รู้ มันมีเรื่องปิดๆบางๆพูดไม่หมดคุยไม่หมด กับเราอยู่ นะครับนี่แหละคือที่สิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมีน นะจริงๆในคำพยากรณ์เนี่ยถ้าดูกันผิวเผินเนี่ยดาวคู่ดาวคู่ครองเนี่ยเข้าเกษตราธิบดีเนี่ยถ้าดูผิวเผินคือมันจะต้องดีถูกไหมอืม แต่ มันอ่านได้มากกว่านั้นคือไอ้พุธเนี่ยมันไปตรีโกณกับราหูซึ่งอยู่ในเรือนวินาศ มันหมายถึงว่าเฮ้ยมันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ไอ้แฟนหรือคนที่เราคบหาอยู่มันบอกกับเราไม่หมดมีเรื่องตุกติกมีเรื่องซ่อนเร้นอะไรบางอย่างก็ขอให้ดูให้ดีก็แล้วกันนะครับนี่คือคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีมีน นะ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล